มาชวนทำเมนูอร่อยๆครับกับเมนูข้าวไข่ข้นหมูสับกุ้งผัดกิมจินะครับนี่เลยสูตรนี้นะอร่อยมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ลองกินนะครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะทำการทำไข่ข้นก่อนนะครับใส่น้ำมันลงไปในหม้อนะครับตีไข่ไก่นะรอให้น้ำมันเริ่มร้อนนะครับผมแล้วก็เทไข่เนี่ยใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับเราจะใช้ทัพพีไม้เนี่ยกวนๆไข่ไปเรื่อยๆให้ไข่เนี่ยได้เป็นลักษณะของไข่ข้นนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักประมาณ2นาทีนะครับในการทำนะวนๆคนๆไข่ไปเรื่อยๆแบบนี้ให้ไข่เป็นลักษณะย่นๆข้นๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆตอนนี้ไข่ของเราก็เริ่มเป็นลักษณะข้นๆย่นๆแล้วนะครับนี่ก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตักใส่ไปบนข้าวก่อนนะครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการผัดหมูกับกุ้งใส่กิมจิกันนะครับจะบอกว่าสูตรนี้นะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากลองทำตามดูได้เลยนะครับ โอ้โหหอมไข่มากๆเลยครับขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมันลงไปในหม้อนะครับตามด้วยน้ำมันงาจะมีน้ำมันพืชและน้ำมันงานะครับจากนั้นผมจะใส่หมูบดนะครับหรือหมูสับนะกับกุ้งที่ผมลวกสุกแล้วทั้ง2อย่างนะครับลงไปนะทำการผัดคลุกเคล้านะครับจะบอกว่าผมเนี่ยชอบลวกหมูสับกับกุ้งไว้นะครับเพื่อเอาไว้ทำอาหารนะมันจะได้ไม่เสียง่ายนะครับเป็นการถนอมอาหารนะครับผมทุกคน นี่นะครับเราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับผมให้ตัวหมูเนี่ยหอมนะครับ มันจะมีแข็งๆนิดนึงนะเหมือนน้ำแข็งเกาะเราก็ให้มันละลายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันด้วยการใส่น้ำมันงาลงไปอีกนิดนึงนะเพื่อเพิ่มความหอมนะครับผม และตามด้วยซอส เทริยากินะครับอันนี้เป็นซอสเทริยากิที่ผมซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับเขาจะเป็นซอสเทริยากิที่เป็นแบบโอมากาเสะนะครับผมดังนั้นมันจะมีรสชาติความเป็นเค็มๆนิดนึงนะถ้าใครเจอซอสเทริยากิหวานๆเนี่ยก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วนะครับแต่ถ้าใครเจอซอสเทริยากิแบบโอมากาเสะเนี่ยให้ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มลงไปหรือว่าคีโตไซรัปเพิ่มแบบผมก็ได้นะจากนั้นนะครับผมให้ชิมรสชาติดูนะว่าใช้ได้แล้วหรือยังนะครับแล้วจากนั้นให้ใส่กิมจิลงไปครับผม มันจะเป็นรสชาติแบบว่าเค็มหวานเปรี้ยวกำลังดีนะครับทำการผัดคลุกเคล้าไปให้เข้ากันเลยนะครับผมโหจะบอกว่าพอใส่กิมจิลงไปแล้วเนี่ยกลิ่นหอมน่ากินมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมเมื่อเราผัดเสร็จแล้วนะเราก็ตักนำไปราดบนข้าวได้เลยครับผม นี่นะครับตักราดไปบนข้าวแบบนี้เลยจะบอกว่าหมูที่ผมผัดนะกินได้ถึง2ที่2จานเลยนะครับผมเยอะมากๆเลยนะ นี่นะครับตักกุ้งใส่ลงไปบนหน้าแบบนี้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูข้าวไข่ข้นหมูกุ้งผัดกิมจินะครับอร่อยมากๆเลยเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะไปลองทำกันดูนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูได้เลยทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ